อะไรเนี่ย <laughs> เหมือนเดิมเลย ลุ้นแชมป์เต็มตัว <laughs> save เทนฮาก <laughs> โอ้โหอันนี้ยาวหน่อย ดีใจจังจะได้อยู่ถึง แดงเดือดอ๋อหมายถึงเทนฮากใช่ไหมดีใจอยากให้อยู่ถึงแดงเดือดจะได้โดนถล่มใช่ไหมครับ <laughs> เหี้ยปัญญาอ่อนที่หายเลย นะก็ตอนนี้กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้วนะครับเวลา แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เอาชนะคู่แข่งได้สำเร็จนะก็จะต้องเจอกับ คอมเมนต์ยอดฮิต นะตามสูตรสำเร็จก็คืออันดับแรกเลยคือลุ้นแชมป์เต็มตัว และมีคนมาบอกด้วยบอกว่าก็พี่บูพูดเองลุ้นแชมป์เต็มตัวก็ขอชี้แจงตรงนี้นะครับว่า กูไม่ได้พูดนะไม่เคยพูดเลยแล้วก็ที่สำคัญ ไม่กล้าพูดด้วยไอ้คำว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวเนี่ยไม่ได้มาจากผมนะบางคนยังโง่อยู่เข้าใจผิดว่าไอ้บอบูไงมึงพูดเองแล้วเวลามึงโดนแซวมึงก็รับไม่ได้ อ๋อคือบอกอีกครั้งนะฮะว่า กูไม่ได้พูดครับนะฮะไม่ใช่มาจากผมนะฮะแล้วก็ ส่วนใครจะ save เทนฮากใครจะอยากให้อยู่ถึงอันนี้ก็เอาที่สบายใจเพราะว่า มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะแต่สำหรับ เด็กผีทุกหมู่เหล่านะฮะหรือโดยส่วนใหญ่อ่ะ อันนี้เขาก็เรียกว่าก็จะเจียม เนื้อเจียมตัวนะไม่ได้หวังอะไรมากรู้กันอยู่เพราะว่าถ้าดูแมนยูเล่นทุกนัดนะก็จะ เกิดอาการที่เรียกว่า ห่อเหี่ยวหดหู่ อึดอัดเหมือนถูกกางเกงในเข้าตูดนะมันจะกระสับกระส่ายมันจะแบบ ไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัว นะแล้วเมื่อวานนี้ เล่นในบ้าน เอาชนะผู้มาเยือนนะทีมท้ายตารางอย่างลูตันได้ก็จริง แต่ก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มเปล่งปลั่งอย่างน่าสยดสยองไม่ได้เล่นแบบ โอ้โหนำมาซึ่งความน่าประทับใจ ฤดูกาลนี้แมนยูเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว12นัดนะครับชนะ7นัด ทั้ง7นัดที่เอาชนะคู่แข่งเนี่ย ไม่มีเกมไหนเลยที่เอาชนะคู่แข่งได้มากกว่า1ประตู พูดง่ายๆว่าไม่มีชนะขาดอ่ะ ไม่มี 2-0 3-1 4-2 3-0 4-0 ไม่มี มีแต่เฉือนหวุดหวิด เฉือนหวิวนะครับนัดเปิดฤดูกาลกับเฉือน วูฟ 1-0 เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็กระหืดกระหอบนะครับ จะชนะ มีใครชนะ เบรนท์ฟอร์ดก็โอ้โหแม่งใจหายใจคว่ำช่วงทดเจ็บชนะเบิร์นลี่ก็แค่ประตูเดียว นะครับชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เอาตรงๆก็ ลูกยิงแบบผีจับยัด ชนะฟูลแลมก่อนนาทีสุดท้ายทดเจ็บแล้ว นะเมื่อสัปดาห์ก่อนชนะฟูลแลมก็ กำลังจะไม่ชนะกำลังจะเสมออยู่ลมล่อ เมื่อคืนนี้ก็เช่นกันนะครับ ชนะลูตันได้ก็จริง แต่ ดูแล้วมันแบบไอ้เหี้ย มันดูแล้วแบบ มันไม่ได้ดั่งใจนะเวลาชนะจะชนะแค่ประตูเดียว แต่เวลาแพ้ นะ12นัดชนะ7แพ้ไป5เวลาแพ้เนี่ย เขาเรียกว่าแพ้สบายสบายแพ้แบบหมดสภาพโดนสเปอร์ยิงก็2ดอกอาร์เซนอลก็ล่อไป 3-1 นะฮะไบรตันบุกมาอัดเนี่ย 3-1 นะครับแพ้แมนซิตี้คาบ้านก็ เละเทะเลยเวลาแพ้แพ้เละแพ้แบบหมดสภาพแพ้แบบโอ้โห นะฮะแพ้แบบถังขี้ระเบิดแต่เวลาชนะคู่แข่งเนี่ยจะชนะแบบกระจุ๋มกระจิ๋ม ชนะแบบกระท่อนกระแท่น แต่ขอโทษนะฮะทำไปเล่นไป นะฟอร์มการเล่นไม่ค่อยจะโสภาสถาพรชนะก็กระท่อนกระแท่นกระจุ๋มกระจิ๋มกระเสือกกระสน แต่ตอนนี้ พุ่งทะยานฮะแซงหน้านิวคาสเซิลกับไบรตัน ขึ้นมาอยู่อันดับ6ของตาราง ซะอย่างนั้น บางทีฟุตบอลแม่งก็บ้าๆบอๆแบบนี้นะครับเขามีคำหนึ่งเขามีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่า ตารางคะแนนไม่เคยโกหกใคร แต่สำหรับผมเนี่ยผมเคยเขียนเรื่องนี้นะว่ามันก็ไม่แน่เสมอไปบางที ตารางคะแนนนะที่เห็นเป็นตัวเลขเป็นแบบโอ้โห นะเป็นตัวเลขชัดเจนเป็นอันดับ บางทีมันก็โกหกเรา แมนยูอยู่อันดับ6ของตาราง แต้มมากกว่านิวคาสเซิลแต่ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ย ขอโทษนะฮะ แม่งคนละเรื่องเลย คือนิวคาสเซิลแม่งโอ้โหเกมรุกแม่งดุดัน นะครับยิงคู่แข่งนี่แบบโอ้โหยิงรัวๆเลย ฤดูกาลนี้นิวคาสเซิลแม่งยิงคู่แข่งไปเนี่ย12นัดเนี่ย แม่งยิงไป27ประตูอะนะฮะส่วนแมนยูยิงคู่แข่งไป13ประตูน้อยกว่านิวคาสเซิลนี่ครึ่งหนึ่ง ผลต่างประตูได้เสียนิวคาสเซิลแม่งบวกบานเลย แมนยูแม่งติดลบ แต่ที่ตลกแมนยูแม่งอันดับสูงกว่านิวคาสเซิล แข่งเท่ากันนะไม่ได้แข่งมากกว่า นะแมนยูแม่งอันดับสูงกว่านิวคาสเซิล เหลือเชื่อไหม คือฟอร์มแม่งแตกต่างกันหน้ามือเป็นหลังตีนเลย ถามว่าทำไมนะฮะเท่านั้นไม่พอ ตอนนี้แมนยูตามหลังจ่าฝูง6แต้ม <laughs> ลุ้นแชมป์เต็มตัวของจริงถุยสัตว์ นะครับ อันนี้ผมเอาฮานะอย่าไปซีเรียสไม่ได้คิดว่าจะลุ้นแชมป์เต็มตัวหรอกถามว่าทำไมแมนยูอ่ะ แม่งเล่นก็ไม่ค่อยจะดีไม่มีทรง นะครับเล่นแบบ ดูแล้วแบบไม่ค่อยมีระบบไม่มีทีมเวิร์กต่างคนต่างเล่นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทีละช็อต ไปเทียบกับทีมอื่นๆอย่างไบรตันอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยเขาเล่นเป็นระบบกว่ามีทีมเวิร์กมากกว่าแล้วทำไมแมนยูแม่งอันดับดีกว่าซะอย่างนั้น คำตอบคือเนี่ยครับ ระบบชนะได้3แต้ม แมนยูฤดูกาลนี้นะครับเล่นไม่ดีก็จริง แต่ถ้าไม่ชนะก็แพ้ไปเลย ไม่มีเสมอ ไม่มีมาแชร์แต้มกันไม่มีมาดึงดังกัน นะไม่มีมาดึงดันกัน นะไม่มีมาฉุดลั้งกันเองลองนึกง่ายๆนะฮะชนะ1แพ้2นะ3นัดคุณแข่ง3นัดคุณชนะ1แพ้2คุณได้3แต้ม แต่คุณแข่ง3นัดคุณเสมอ3นัดไม่แพ้ใครเลย คุณได้3แต้มเท่ากัน ลองคิดเอาเนี่ยคือความสำคัญของระบบ3แต้มที่ให้แก่ทีมที่ชนะแข่ง2นัดชนะ1แพ้1คุณได้3แต้มแข่ง2นัดคุณเสมอ2นัดคุณได้แค่2แต้มคุณไม่แพ้ใคร แต่คุณได้แต้มน้อยกว่าทีมที่แพ้ เห็นไหมครับ ก็ด้วยระบบชนะ3แต้มเนี่ยแหละ นะแล้วก็แมนยูไม่เคยเสมอใครในฤดูกาลนี้คือไม่อยู่ก็ตายไม่ชนะก็แพ้ ก็กลายเป็นผลดี คือโอเค ถ้าแพ้กับเสมอบางทีแม่งก็ไม่มีค่าแม่งก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แม่งก็แค่แต้มเดียว วัดกันไปเลยนะฤดูกาลนี้ก็หลายนัดที่แมนยู น่าจะเสมอคู่แข่ง แต่สามารถพลิกมาชนะได้ไม่ว่าจะเป็นเกมกับ เบรนท์ฟอร์ดนะฮะเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนฟลุกๆแต่ สุดท้ายเนี่ยเห็นไหมฮะมันเปลี่ยนจาก1เป็น3แต้มได้นี่คือคำตอบนะครับที่บอกว่าทำไม แมนยูฟอร์มก็ไม่ค่อยดี นะเล่นไม่เป็นทรง เทียบกับไบรตันเทียบกับนิวคาสเซิลแล้วเนี่ยเขามีระบบนะมีทีมเวิร์กมากกว่าแต่ ตารางคะแนนแมนยูแม่งอยู่เหนือกว่านิวคาสเซิลดังนั้นได้ยิงประตูได้น้อยมากเสียประตูเนี่ย ทุกนัดเสียประตูเกือบทุกนัดเสียประตูเยอะ นะยิงน้อยเสียเยอะในขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยยิงได้เยอะ แล้วเขาไม่ได้เสียเยอะนะเขาเสียน้อยกว่าแมนยู แต่ แมนยูแม่งอันดับดีกว่านิวคาสเซิลนะนี่ก็คือเรื่อง บ้าๆบอๆพูดถึงเกมเมื่อคืนนี้ จริงๆผมก็ ไม่อยากพูดอะอยากจะเอาคลิปเก่าๆมาเปิด replay นะมาให้ทุกท่านเนี่ย ได้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมเนี่ยสักเท่าไหร่ เอริกเทนฮากก็ยังคงวางแผนให้ลูกทีมเนี่ยเล่นแบบรัดกุม ระมัดระวังนะครับนะพยายามเล่น ทางด้านกว้างนึกออกไหมฮะไม่ค่อยเล่นแนวลึกเล่นแนวลึกเดี๋ยวมันถึงประตูคู่แข่งเร็วเกินไป นะครับเล่นด้านกว้างถามว่าทำไมเล่นด้านกว้างก็เอาแน่เอานอนไง เอาชัวร์ ใช่ไหมครับจ่ายบอลด้านกว้างมันไม่ได้จ่ายแนวลึกจ่ายแนวลึกเนี่ย มันเสี่ยงต่อการที่จะโดนตัดและถูกโต้กลับ แต่จ่ายไปออกข้างๆออกแปะออกข้างๆแปะไปแปะไปแปะไปแปะมาออกข้างๆ คู่แข่งเขาก็ยืนคุมโซนเขาไม่ได้ไล่บี้เขาไม่ได้พุ่งเข้ามา press อะไรนะแมนยูก็ครองบอลเยอะกว่าเมื่อวานเนี้ย แมนยูครองบอลมากกว่า บุกมากกว่า และก็มีโอกาสทำประตูมากกว่า นะครับแต่เห็นไหมฮะว่า มันไม่ได้สร้างความกดดันให้ผู้มาเยือนอย่างลูตัน ลูตันเขาก็ถอยไปตั้งรับ นะฮะเขาก็ถอยไปตั้งรับ ปิดพื้นที่ แมนยูไม่ได้แบบโหเดี๋ยวแม่งมาแล้วเดี๋ยวแม่งมาอีกเดี๋ยวทุบแล้วทุบอีกเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงนะครับไม่ได้โหมกระหน่ำไม่ได้แบบโหมาแบบเป็นระลอกต้องอาศัยรูดากช่วยหายใจอะไรขนาดนั้นไม่ต้องแมนยูไม่ได้บุกหนักกระหน่ำถึงขนาดนั้นแต่แมนยูก็จะมาแบบ ค่อยๆมานะค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทีละนิด ค่อยๆรุกไปทีละคืบทีละศอกทีละคืบทีละศอก เขาไม่ได้ไปแบบรวดเร็วหนักหน่วงรุนแรงอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวาน ผู้มาเยือนเขาก็จะเล่นแบบ ไม่ได้กดดันอะไรมากแมนยูครองบอลมากกว่าบุกมากกว่า แต่สิ่งที่ ตลกอีกเหมือนกันก็คือ เฮ้ย บุกมากกว่าครองบอลมากกว่าแต่ทำไมกองหลังอะแม่งได้บอลมากกว่าแม่งสัมผัสบอลมากกว่า ผู้เล่นในแผนกเกมรุกวะไอ้พวกตัวรุกทั้งหลายไอ้พวกหน้าปั๊มหน้าเป้าตัวริมเส้นเงี้ย นะตัวรุกริมเส้นหรือมิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกม นะไม่ค่อยได้บอลหรอกไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่หรอกบอลส่วนใหญ่จะไปอยู่กับแฮร์รี่แม็กควาย แล้วก็แฮร์รี่แม็กควายก็จะให้วิกตอร์ลินเดเลิฟ ขึ้นไม่ได้ก็จะจ่ายกลับมาที่แม็กควายแม็กควายจ่ายไปให้ดาโล ดาโลมองข้างหน้าแล้ว มีคนวิ่งฉีกไปรับที่มุมธงเฮ้ยมีคนวิ่งตามกูไม่ส่งดีกว่ากูแปะคืนกลับมาก่อนแล้วก็บอลก็เลยไปถึงองเดรโอนาน่าโอนาน่าออกไปทางเลกิลอนเลกิลอนจ่ายให้กานาโชกานาโชพลิกขึ้นไม่ได้จ่ายคืนกลับมาที่สกอตแม็กโทมิเน่แม็กโทมิเน่มองซ้ายมองขวาแปะออกไปข้างๆแล้วก็แปะออกไปทางด้านขวาคืนหลังทุยสัตว์แม่งเป็นแบบนี้ทั้งเกม ดูแล้วก็อึดอัด นะฮะดูแล้วก็อึดอัด แต่ก็ยังดีที่มาได้ประตูชัยประตูชัยก็มาจากจังหวะเล่นลูกตั้งเตะนะลูกเตะมุม แต่ก็ต้องชมนะครับที่แรดฟอร์ดยัดบอลเข้ามาคือถ้ามึงไม่ยัดเข้ามามึงแบบมัวแต่แบบยึกยึกยักยัก นะเคาะไปเคาะมาเนี่ย มึงจะไปทำประตูเขาได้ยังไงนะก็ดีที่ยัดเข้ามาแล้วบอลไปกระเด้ง นะฮะไปกระดอนผู้เล่นของ ลูตัสเนี่ย มาเข้าทางปืนนะฮะมาเข้าทางปืนของวิกตอร์ลินเดเลิฟก็ใส่เข้าไปเต็มดอกเลยตุงตะข่าย นะ ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่มาจากฟอร์มการเล่นที่แบบ ดูอืดๆดูแบบหน่วงๆเหนื่อยๆ ไม่มีความกล้าได้กล้าเสีย คือสิ่งที่เราหวังไว้อะเฮ้ยทีมท้ายตารางมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ด เอาตายเลยเฮียยิงให้แบบ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะฮะ คืออัดให้แหลก ไม่แมนยูก็จะค่อยๆเล่นคือตอนนี้เน้นผลไปก่อนเพราะว่า กลัว เอาตรงๆเทนฮากเนี่ยตอนนี้กลัวไปหมดแล้วกลัวเดี๋ยวไม่ชนะพอชนะพอนำเห็นไหมพอนำปุ๊บ ไม่ได้ขย่มต่อนะพอนำปุ๊บหันมาเล่นแบบรักษาสกอร์ดีกว่าเอาเลกิลอนออกเอาวารานลงมายืนเซนเตอร์แบ็กอีกคนนึงขยับ วิกตอร์ลินเดเลฟไปเล่นแบ็กซ้ายเกมรับมันจะได้แน่นๆนะนี่คือแมนยูณปัจจุบันคือ เล่นแบบเน้นผลการแข่งขันส่วน ความสนุกสนานตื่นเต้นจักรแรนของท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ช่างหัวมันเกมรุกก็จะดูแบบทื่อๆเหมือนยึดถือสากกะเบือเป็นแม่แบบ <laughs> เนี่ยคิดง่ายๆลองคิดกลับกันเมื่อคืนนี้แมนยูเปิดบ้านเจอกับลูตัน ลองเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนจากแมนยู เป็นพวกพี่ๆเป็นลิเวอร์พูลอ่ะ ลองนึกดูนะฮะลิเวอร์พูลทีมที่เกมรุกดุดันอย่างลิเวอร์พูลเจอกับทีมท้ายตารางอย่างลูตันเนี่ย ผลมันจะออกมายังไงผมบอกได้เลยฮะ ไส้แตกแน่นอนไอ้สัตว์ ลูตันมึงเจอพวกพี่ๆอ่ะ ไส้แตกไอ้สัตว์